สวัสดีค่ะ ฟ้า Zhane ค่ะ ฟ้าอยู่กับ BYD Sealion คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกโปรแกรมท็อปค่ะ เคลือบเซรามิก Top Super Resin ของ Armor นะคะ โปรแกรมนี้ที่ร้าน Zhane ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ โปรแกรมท็อปแถมฟิล์มกันรอยแนวปะทะนะคะ ฝากระโปรงกันชนไฟหน้าค่ะ ซึ่งเป็นเกรด TPU แล้วนะคะ มีความหนา 195 ไมครอนค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก่อนที่จะทำการเตรียมผิวนะคะ แล้วก็ล้าง cleaning ทั้งหมด แล้วก็ขัดปรับผิวส้มแบบ Mirror Finish นะคะ แล้วทำการเคลือบด้วยกันแบบกึ่งทากึ่งพ่น3 layer นะคะ ของโปรแกรม Top Super Resin หลังจากนั้นถึงจะมีการติดตั้งฟิล์มกันรอยค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นไซส์ SUV นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 36,900 บาท และคันนี้มีเพิ่มเติมคือติดฟิล์มกันรอยภายในพวกชุด Piano Black ต่างๆ เพิ่มเติมนะคะ และโปรแกรมท็อปเนี่ยก็มีการแถมเคลือบภายในแบบ interior ซึ่งมีมูลค่า 6,000 บาทให้ฟรีเลยค่ะ โปรแกรมนี้เนี่ยมันก็จะเคลือบช่วยบำรุงเบาะหนังคอนโซลต่างๆนะคะ แล้วมันก็ลดการสะสมของคราบครีมบนเบาะหนังด้วยค่ะสำหรับชาว Sealion นะคะ ที่สนใจโปรแกรมดีๆนะคะ สอบถามฟ้ากันเข้ามาได้ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะ inbox เพจ Zhane Line @zane หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้นะคะ 0855365646 ฟ้ายินดีให้คำแนะนำค่ะ